สวัสดีครับ สวัสดี FC มามิตรทุกท่านครับ คลิปนี้มามิตรก็จะพาพี่ๆ FC นะฮะมารับชมความเจริญของเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้มามิตรอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า ช่องนนทรีนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมครับ นะ เจริญจริงๆครับเมืองไทย ไอ้รถไฟฟ้าก็จะมุ่งหน้าไปที่ บางหว้านะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็จะไปสนามกีฬา หรือว่า ห้าง สยามพารากอนนั่นเองนะท่านผู้ชม โอ้โหตึกเมืองไทยท่านผู้ชมครับเนี่ยอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะท่านผู้ชมครับก็จะเป็นตึก King Power มหานครนะท่านผู้ชมเป็นตึกที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศไทย โอ้โหสุดอลังการนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห ท่านผู้ชม อยู่ข้างบนก็จะมีสกายวอล์กนะท่านผู้ชมครับ ค่าตั๋วขึ้นก็เริ่ม ต้นที่800ถึง 1,100 บาท แต่ว่าคุ้มค่านะฮะท่านผู้ชมจะมีสกายวอล์กแล้วก็ ช่วงเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมนะ มา ขึ้นไปนะขึ้นไปชมวิวที่สวยงามของกรุงเทพมหานครนะ ตึกท่านผู้ชมครับตึกเมืองไทยโอ้โห มองไปไหนก็เห็นแต่ความเจริญเมืองไทยครับท่านผู้ชม มาเม็ดจะพาท่านผู้ชมนะฮะ ไปเดินข้างล่างนะฮะสกายวอล์ก ช่องนนทรีนะฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้า BTS ช่องนนทรีนะ รถสายนี้ก็จะมุ่งหน้าไปที่ สนามกีฬานะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์ค ที่นักท่องเที่ยว มา ถ่ายรูปนะฮะท่านผู้ชมครับ หน้า King Power มหานครความสูงนี่300 กว่าเมตรนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ยท่านผู้ชม สูงมากเลยนะ บ่าวมิตร Story ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวมิตรนะฮะ ขอบคุณ โอ้ยอยู่ข้างบนก็จะมีจุดมีสกายวอล์กเป็นกระจกนะฮะท่านผู้ชม เห็นนะว่าความเจริญเมืองไทยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กเดินเข้าไป หาตึกนะท่านผู้ชมแล้วก็จะเชื่อมต่อกับโน่น เชื่อมต่อกับตึก King Power มหานครนะไปท่านผู้ชมมาเมจะพาท่านผู้ชมเดิน อยู่ข้างในก็จะมีเป็นร้านเทอร์เทิลนะท่านผู้ชมครับ ร้านเทอร์เทิล โอ้โหวิวตรงนี้ท่านผู้ชมครับแบบ สวยมากๆเลยเนาะ โอ้โหตึกเมืองไทย วิวนี่ก็เหมือนกับคล้ายๆกับ อิตาลีนะพี่น้องเนาะหรือว่าฝรั่งเศสนะเมืองไทยก็อู้ไม่แพ้กันนะความเจริญนะท่านผู้ชมครับ สวยจริงๆนะฮะได้มาเมตตาพาท่านผู้ชมนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสกายวอล์กนะฮะท่านผู้ชมครับนะสกายวอล์กนะ นี่คือสกายวอล์กของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยอันนี้จะเป็นอาคารสาทรสแควร์นะพี่น้องเนาะ โอ้โห มุมเนี่ยพี่น้องเอ๋ยสกายวอล์กเมืองไทยสุดยอดจริงๆ นะครับ อันนี้มามิดไม่รู้ว่าห้างอะไรนะท่านผู้ชมครับ ว้าวท่านผู้ชมวิวนี่สวยงามมาก จะได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของตึกเมืองไทย โอ้โหท่านผู้ชมเนาะ สร้างได้ยังไงเนาะเมืองไทย ขนาดนี้ยังมีคนบางคนนะท่านผู้ชมยังมีคนบางคนคนข้างบ้านนะบอกว่าเมืองไทยไม่เจริญนะ อันนี้ก็แปลกใจว่า เขาเอาข้อมูลมาจากไหนนะว่าเมืองไทยไม่เจริญ สำหรับตัวข้าพเจ้านะหรือว่าตัวบางนิดเองก็เห็นแล้วก็โอ้โหทึ่งนะ ทึ่งเมืองไทยมากๆนะครับผม เห็นวิวแบบนี้ก็โอ้โห แบบเห็นแล้วทึ่งมากนะท่านผู้ชมครับ ดูตึกนะฮะ แบบ ความยิ่งใหญ่ นะ มีเอกลักษณ์มากๆนะเมืองคนไทยฝีมือคนไทยเป็นไม่ธรรมดาจริงๆนะท่านผู้ชมทำสร้างตึกเป็นกระจกนะฮะ ตอนนี้กลางคืนบ่าวมิตรคาดว่าน่าจะเป็นการเปิดไฟแบบสวยงามนะฮะท่านผู้ชมครับ สกายวอล์กนะฮะท่านผู้ชมแบบโอ้โหแบบหรูมากเลย โอเคครับท่านผู้ชมบ่าวมิตรกะ ได้มาอัปเดตนะฮะท่านผู้ชมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า ช่องนนทรีนะฮะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะว่า แต่ละจุดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะท่านผู้ชมก็เห็นได้ว่าความเจริญของเมืองไทยเนี่ยโอ้โห ไม่แพ้อิตาลีไม่แพ้ฝรั่งเศสนะ ตรงนู้นก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมมาเดินนะฮะเดี๋ยวจะมี มีโอกาสบ่าวมิตรจะพาท่านผู้ชมไปชมตรงนู้นนะจะเป็นสวนกลางกรุงนะฮะท่านผู้ชมเป็นสวนหย่อมกลางกรุงนะ โอเคครับท่านผู้ชมบ่าวมิตรกะจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะฮะท่านผู้ชมขอบคุณที่ทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนดีขอบคุณที่กดติดตามนะฮะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับ